เริ่มต้น กายพร้อมน้อมนบ ย่อสยบพระสุธา พิงท่าต่อกร ร่อนกายซ้ายขวา ไขว้ขาสอดเรียง เอียงช้อนปทุมมา นางกากว้างห่วงสกัด ขยับพักกดลงขยับตรงสู่โจรเฉือนสกาวสะบัดแตรเหวี่ยงแส้สกัดกั้น หมุนฟันอีกครา โหนขาแทงสวน หวนเตะต้านตี ทีท่าประจัน ยืนยันต้านศัตรู โจรจู่ประชิด ต้องติดครางย่อ สลับพัดต่อกร ย้อนย่อติดงู ง้างธนูสู้ศึก ผนึกสู้ไพรีอินทรีผงก ที่หกยกหาง กระโดดขวางกลางกั้น เหินด้านเมฆา หงร่าเริงระบำ พายุซ้ำขนอง ไก่ทองจิกหนอน ย้อนไล่ข้าศึก พยัคฆ์พลิกลำทอง ขัดต้องวิธีเกรง เพ่งเจียซ่อนพัก มุ่งสกัดไม้ตัดคอ สืบเท้าต่อไม้แทง แสงทองส่องนภาพระ นกยูงกลางปีกสั้น แลบุหลันดั้นเมฆา ไคลคราคืนทัพ เร่งรัดคืนถิ่น สิ้นสุดกระบวนยุทธ คารวะ